สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับเซลแนนอีกแล้ววันนี้เซลแนนนะคะก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูรถสี่ประตู Highlander รุ่นยกสูงนะคะในเกรด L D A ค่ะทุกคนวันนี้พิเศษมากมากับเซลแนนไม่พิเศษได้ยังไงวันนี้นะคะรถที่แนนจะพาไปดูเขามีตกแต่ง roll bar ด้านหลังนะคะด้านหลังกระบะของตัวเดิมนะคะ ลูกค้านะคะสั่งแต่ง roll bar เพิ่มเติมนะคะให้เปลี่ยนสไตล์เหมือนตัวออฟโรดแต่ว่าใช้ยางเดิมแม็กเดิมล้อเดิมนะคะที่ออกมาจากตัวโรงงานเดี๋ยวเซลแนนจะพาทุกคนไปดูเลยค่ะไปไปไปกันเลย สี่ประตูที่อยู่ด้านหน้าของแนนนะคะทุกคนคันนี้ก็จะเป็นตัว Highlander L D A นะคะ ตัวสี่ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นของ Isuzu ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองดูยังไงนะคะว่ารุ่นนี้เป็นตัว L D A ก็คือตัวล้อนะคะตัวล้อแม็กของเขาก็จะมีตัวลายใบพัดขอบ สิบเจ็ด นะคะเป็นลายใหม่ของรุ่น สองพันยี่สิบสาม ของเกรด L D A เลยพร้อมยาง Bridgestone มาจากโรงงาน หน้ายางของตัวรุ่น L D A นะคะขนาดหน้ายางของเขาก็จะอยู่ สองห้าห้าทับ ห้าห้า นะคะ อาร์ สิบเจ็ด เป็นตัวนี้เนาะ อ่า ก็จะมีบันไดข้างนะคะมีไฟเลี้ยว อยู่ที่กระจกมองข้างทั้งสองด้าน มีตัวที่จับเปิดประตูทั้งสี่ด้านเป็นโครเมียมแล้ว พิเศษที่แนนจะพามาดูความพิเศษก็คือจะมีตัว roll bar ลูกค้าสั่งติด roll bar เพิ่มเติมเลยนะคะ roll bar ด้านนี้นะคะของตัวกระบะ งานนี้ด้านใน ส่วนอันนี้จะเป็นด้านนอกเห็นไหมคะ ยี่ห้อตัว roll bar ที่ลูกค้าสั่งติดนะคะก็จะเป็น Outlander นะคะรูปภูเขามีพระอาทิตย์ด้านบนเนาะ อันนี้ลูกค้าจ่ายแยกนะคะเป็นเงินสดก็จะอยู่ในราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะอันนี้คือราคาสดลูกค้าสามารถจัดรวมในตัวราคารถก็ได้นะคะ แต่ว่าก็จะราคาอีกราคาหนึ่งเนาะ ด้านท้ายของตัวกระบะนะคะก็จะเป็นตัวไฟ โปรเจคเตอร์นะคะไฟโปรเจคเตอร์ก็จะอยู่ตรงกรอบตัวนี้ ส่วนด้านในของเขาก็จะเป็นตัวไฮโดรเจนนะคะ ตัวกระบะ liner นะคะกระบะ liner จะติด ของตัวประดับยนต์ของคิงยนต์นะคะ อันนี้ก่อนที่เราจะเอาไปติด roll bar ทางบริษัทนะคะหรือว่าเซลแนนเนี่ย ก็จะติดตัวกระบะ liner ตัวแม็ก liner สีดำตัวเนี้ย ก่อนแล้วก็เอาไปใส่ตัว roll bar ตัวเนี้ยค่ะ ด้านนอกเนาะเพราะว่าเขาจะเจาะตัวน็อต ยึดติดกับตัวกระบะ นะคะต้องยึดติดนะคะถ้าลูกค้าไม่ได้ใส่ตัวกระบะ เวลาเราเจาะ มันจะยึดไม่แน่นพอนะคะนี่ นะคะมีน็อตฝั่งละสามตัวฝั่งละสามตัวเลย ตัวนี้เขาก็จะ พ่นสีเป็นตัวดำทั้งหมดเลยโอ้ดูสวยมาก เดี๋ยวไปให้ กว้างๆดูกว้างๆเอา เปรียบเทียบกับตัวรถเดิมๆ เดี๋ยวขออนุญาตเทียบตัวรุ่นที่ยังไม่ได้ใส่ตัว roll bar นะคะ แต่ว่าเป็นเกรดตัว L D A เหมือนกัน คันนี้นะคะที่จะพาไปเปรียบเทียบก็คือจะเป็นตัวรุ่น Highlander L D A สี่ประตูยกสูงเกรดเดียวกันกับตัวที่ แนนไปถ่าย roll bar เมื่อกี้เนาะ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวกระบะ กระบะ liner แบบเดิมเลยนะคะ ไม่มีการเจาะกระบะใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่า อันนี้คือโฉมรถแบบเดิมๆที่ไม่ได้ติด roll bar นะคะ ก็จะเป็น ตัว Highlander กระบะ liner ไม่มีการเจาะ แล้วก็มีการรับประกันเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้มีการรับประกันของตัวตีเพชร Isuzu Sale นะคะ เพราะว่าเป็นอะไหล่ของตีเพชรนะ อะไหล่ทุกชิ้นนะคะที่ติดจากตัว Isuzu King ยนต์นะคะ ที่เซลแนนแถมให้ นอกเหนือจากตัวร้านประดับยนต์ก็จะมีการรับประกันของ ตัว Isuzu นะคะ ทุกชิ้นนะคะ มาดูด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว ที่ติดกระบะ พร้อม roll bar ตัวนี้ ก็จะดูแตกต่างกันละ เห็นไหมคะ อืม ตัว L D A เขาก็จะมีตัวกล้องมองหลัง มาให้พร้อมเลยนะคะ กันชนท้าย ติดมากับตัวรถตัวนี้ ไฟก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ ตัวกรอบไฟนะคะ ตัวกรอบไฟ แต่ว่าตัวหลอดไฟด้านในก็จะเป็นไฮโดรเจนนะคะ โอ้เดี๋ยวพาไป ซูม ดูแบบ ขอปีน เดี๋ยวขอปีนถ่ายรูปให้ดูนิดนึง ตัวนี้ก็จะอยู่เป็นมุมสูงนะคะ ถ้าจอดเทียบกันกับรุ่นอื่นๆนะคะ ก็จะเด่น ในตัวท้ายกระบะเลย เห็นไหมคะ ดูสวยมาก โอเค รถเซลแนนก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะคะ เอ้ย หลากหลายรุ่นนะคะ เซลแนนก็จะมีรถ ในแต่ละรุ่นให้ลูกค้าเลือกนะคะ เซลแนนขายทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวตอนเดียว กระบะตอนเดียว หรือว่าจะเป็นตัวแคปสองประตูสี่ประตู ตัวเตี้ย ตัวยกสูง V-Cross Mu X เซลแนนมีให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแคป พร้อมใส่กันชนท้ายนะคะ ตัวนี้ลูกค้าใส่เพิ่ม หรือว่าจะเป็นตัวตอนเดียว คันสี บอลเงิน คันนู้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นตอนเดียว X Series โอ้ คันนู้น คันสี คันสีขาวคันนั้นก็จะเป็นคันสี่ประตูที่ลูกค้าโหลดต่ำเป็นยีราฟแคะนะคะ แล้วก็จะเป็นตัว V-Cross เป็นตัว X Series นะคะ แล้วก็จะมาเป็นตัวแคป แล้วก็จะเป็นตัวสี่ประตูตัวนี้นะคะ ข้างๆก็จะเป็นตัว มิว เอ็กซ์ เซลแนนก็ได้พาทุกคนนะคะ ไปชมตัวรถสี่ประตูพร้อม roll bar แต่งออกจากศูนย์ Isuzu King ยนต์ของแนนคันนี้ไปแล้วนะคะ ลูกค้านะคะที่สนใจไม่ว่าจะเป็นตัวเกรด L D A เกรดตัว Z ตัว แซด พี ตัว M นะคะ เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ลูกค้าแจ้งแนนมาได้เลยเดี๋ยวแนนจัดให้เองว่าลูกค้าจะเปลี่ยนตัวล้อตัวยางนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว roll bar ที่คันด้านหลังของแนนเนี่ยใส่ไปให้ลูกค้า ลูกค้าเลือกได้นะว่าจะผ่อนเริ่มต้นแบบไหน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำได้หมดเลยค่ะ เซลแนนก็จะจัดไปให้ลูกค้าเลย ผ่อนสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด ปีนะคะ หรือว่าเราจะผ่อนสบายๆ ลูกค้าเลือกได้หมดเลยนะคะ วันนี้นะคะเซลแนนก็ฝาก ติดตามเพจ YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ ของเซลแนนด้วยนะคะ ชื่อ Isuzu เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Isuzu โคราชเซลแนนนะคะ Isuzu โคราชเซลแนนนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หรือก็คอมเมนต์ได้เลยว่าลูกค้าอยากดูเป็นรถตัวไหนแต่งแบบไหนนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่เคยมีประสบการณ์หรือว่าแต่งมาแล้ว การใช้งานเป็นแบบไหน สามารถแจ้งหรือคอมเมนต์คุยกันแนนได้เลยนะคะ วันนี้เซลแนนขอตัวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ